สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งเกาะติดกิจกรรมรอบสัปดาห์กับ Songkhla 1 Station เรามาสรุปกิจกรรมรอบสัปดาห์ที่ผ่านมากันค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง และผู้เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ เพื่อชี้แจงแนวทางการติดตามค้นหาเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทานในสถานศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ณ ค่ายลูกเสือแหลมจาก ตำบลปากรอ อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา เวลา สิบนาฬิกา เข้าร่วมประชุมทางไกลเพื่อรับฟังการชี้แจงเกี่ยวกับการดำเนินการรับ ส่ง แบบทดสอบและกระดาษคำตอบในการสอบแข่งขัน
เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการสอบภาคกและภาคข
เพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หน่วยสอบจังหวัดสงขลา ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสาม นาฬิกา เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ สาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางขวัญตาประสานสงฆ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง และผู้ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมศรีธรรมทัศน์ เกาะติดกิจกรรมรอบสัปดาห์กับ Songkhla หนึ่ง Station ขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ